นางเอกสาวโบว์เมลดาเผยความลับกลางวงสื่อสัมภาษณ์สำหรับนางเอกสาวโบว์เมลดากับพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งออกมาฝากแฟนคลับตลอด อย่างก่อนหน้านี้โบก็เพิ่งเซอร์ไพรส์วันเกิดหวานใจไป บอกเลยว่าของขวัญที่ให้นั้นไม่ธรรมดา ล่าสุดโบมาร่วมงานศุภาลัยสแตนดาร์ดดีคุณภาพเดียวกัน ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของศุภาลัยเลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อ และเผยความลับกลางวงสื่อว่า ปีนี้ให้อะไรเป็นของขวัญอเล็ก วันเกิดอเล็กที่ผ่านมาลงเป็นคลิปเลย จริงๆก็ให้ทุกปี พยายามเก็บความน่ารักของอเล็กมาให้ หลายคนอาจจะมองว่าเขาดูหยิ่งบ้าง ดูเป็นหนุ่มตี๋นิ่งๆ keep cool แต่ตัวจริงเขาไม่หยิ่งหรอก เขาแค่ตาชั้นเดียว สายตาสั้นด้วย มองไม่ค่อยเห็น เราก็เลยอยากให้คนได้เห็นมุมอะไรที่มันน่ารักของเขานิดนึง นอกจากคลิปมุมน่ารักแล้วยังมีของขวัญให้ด้วยไหม มีค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนเป็นความลับ มันก็เป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งที่เขาชอบ ทำท่ายกมือแล้วบอกใบ เป็นแหวนแทนใจหรือเปล่า ก็พูดไป คือมันไม่ได้เป็นแหวนแทนใจ แต่เป็นแหวนที่เราตั้งใจให้ เพราะว่ามันเป็นวันเกิดเขานั่นแหละ รู้ว่าเขาชอบใส่นิ้วไหนได้ก็ใส่ เพราะว่าจริงๆ แล้วพี่เขามีสามนิ้วขนาดเท่ากัน อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใส่นิ้วไหนก็แล้วแต่ เขาเองก็พยายามใส่พยายามไม่ลืม เขาก็บอกว่าอุ๊ย มันเข้ากับวงอื่นเนาะ ทั้งๆที่เราดูแล้วไม่ได้เข้า เอาใจเรานิดนึง จะหวานอะไรขนาดนี้คะเนี่ย มีการให้แหวนเป็นของขวัญวันเกิดกันด้วย น่ารักสุดๆ